สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทาง อีกสักมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ พี่สาวก็มานอนนำจ้าเพราะว่ามื้อนี้อากาศหนาวแห้งแห้งมื้อนี้-2จ้าก็บ่อยากให้กลับบ้านให้แวะมานอนนำกันพี่บ้านเพิ่นไกลเนาะพี่สีไม้จ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
นั่นแหละมื้อนี้มันไกลบ้านเพิ่นอยู่ไกลแห้งก็เลยแวะมานอนนำกันอยู่พี่มันไปมาลำบากก็เลยแวะมานอนกันดีกว่า มื้ออื่นเช้าก็ไปเฮ็ดงานพร้อมกันเลย เฮียนเพิ่นไกลบ้านเพิ่นอยู่ไกลจ้ะ มื้อนี้นะคะ จะบอกไว้ก่อนมีอะไรของดีจะมาบอกพี่น้อง แต่ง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  พี่น้องว่าหยังคะ ทุเรียนนะคะไม่ใช่ทุรังนะคะทุเรียนค่ะทุเรียนทุเรียนทุเรียน พี่น้องเห็นบ่ได้กินก่อนหมู่เลยจ้ะ ต้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ พี่สาวิตรีนะคะที่ส่งทุเรียนมาให้กิน พี่สาวิตรีเป็นเจ้าของร้านอาหาร อร่อยไทยอยู่นันทวิทย์นะคะผู้ใดสิไปสิมาก็แวะได้เด้อแวะผู้ใดผ่านไปทางพุ่นน่ะ ผู้ใดสิไปแมนเชสเตอร์หรือสิไปสโตกออนเทน ก็ต้องผ่านนันทวิทย์ ก็แวะได้นะคะร้านอาหารอร่อยไทยแซ่บอีหลีจ้าบอกเจ้าของเพิ่นแล้วจ้าว่าเว้าได้ ถามเจ้าของเพิ่นแล้วค่ะว่าพูดได้บ่ได้บ่มีปัญหาตอนนั้นก็เลย บอกให้เลย แต่ก็ต้องขอบคุณเพิ่นนั่นล่ะที่ส่งทุเรียนมาให้กินนะคะอร่อยเหาะ จ้าทุเรียนค่ะ ก็เลยว่ามื้อนี้สิถามเอื้อยเพิ่นว่าเพราะว่าแถวบ้านเพิ่นมีทุเรียนหลายเนาะแถวบ้านเพิ่นมีทุเรียนหลายว่าทุเรียนหยังที่แซ่บที่สุด ทุเรียนอะไรที่อร่อยที่สุดพี่ใหม่
ทุเรียนที่ ขายดีที่สุดก็คือหมอนทอง หมอนทองแล้วก็ชะนี
แล้ว ที่นี่เหรอ
จะพันชะนี
โอ้
จ้ะแล้วก็ ทุเรียนที่อร่อยรสชาติที่ดีที่สุดก็คือ ทุเรียนกระดุม
กระดุมเหรอ
กระดุมเม็ดใหญ่เนื้อน้อยแต่หวานมันอร่อย อร่อยกว่าทุเรียนทุกชนิด
ใช่ไหม
แต่ส่วนมากที่เขาขายกันก็เป็นทุเรียน หมอนทองอ่ะจ้ะ
หมอนทองเหรอ
จ้ะ
อ๋อแถวนู้นมีหมอนทองเยอะใช่ปะ
หมอนทองจ้ะ จ้ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเค
ส่วนมากเขาจะนิยมปลูกหมอนทองกับชะนีไปขาย
ชะนีเหรอ
เพราะว่า หมอนทองมัน เนื้อมันเยอะเม็ดมันน้อย
อื
แล้วก็หวานมัน
ม อ๋อชะนีมันไม่เหม็นไม่เหม็นเหรอชะนี
แต่ถ้า มันก็รสมันกลิ่นมันก็เหมือนเหมือนกันเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันนิดหน่อย
อ๋อเหรอ อ๋อ แล้วสมมติถ้าหนูเอาไปปลูกแบบแถวบ้านหนูน่ะทุ่งกุลาน่ะจะปลูกได้ไหม
อันนั้น ไม่รู้เพราะว่า เราไม่รู้เนื้อที่มันเป็นที่นาไม่รู้จะปลูกได้หรือเปล่าส่วนมากมันจะเป็นแบบ
ปลูกได้เฉพาะตามภูเขาใช่ปะ
ภู ตามเขาตาม แบบ
อืม
พื้นดินที่สูงอ่ะ
ที่ร่มๆใช่ไหม ที่มันมีต้นไม้ที่แถวบ้านแถว
ไม่ต้องล่มแล้วจ้ะไม่ต้องล่มแต่ส่วนมากมันเขาจะปลูกตาม แบบภาคตะวันออก
แล้วแถวบ้านพี่
แถวแถวบ้านเป็นภาคอะไรภาคอีสานเหรอ
ภาคอีสาน
ภาคอีสาน
ภาคคุณสารจ้ะภาคคุณสาร
เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมปลูกกันแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะน้อง ก็ลองก็ไม่เคยรู้อ่ะน้องว่าภาคอีสานจะปลูกได้ไหม
เพราะว่าเรามาอยู่นี่นานแล้วก็ไม่รู้ว่าเขานิยมปลูกกันไปถึงไหนส่วนตอนนี้ทางอุบลเขาก็ปลูกกันแล้วมั้ง
อ๋อ เหรอ อ๋อเหรอ
แต่ยังไม่รู้ว่าทางร้อยเอ็ดนี่เขาจะนิยมปลูกกันหรือยัง
นี่แหละนี่แหละ แต่ที่แน่ๆนะคะที่บ้านหนู ถ้าพี่ไปนะหากินง่ายนะคะสมัยก่อนหนู ก็ได้กินนะคะได้กินได้กินได้กินคือ ไม่ใช่ทุเรียนนะคะตาลค่ะตาล ตาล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 สุกสมัยตาลแก่นะ สมัยก่อนหนูเคยไปเลี้ยงวัวใช่ไหม หนูเคยไปเลี้ยงวัวไปกับเพื่อน ไอ้จอยไปกับไอ้จอยมัน สองคนกับไอ้จอยไอ้จอยก็มีวัวฝูงใหญ่ หนูมีวัวไม่กี่ตัวหรอกหนูมีวัวไม่กี่ตัวมี สามสี่ตัวใช่ หนูก็จะชอบไล่วัวหนูไปกับฝูงควายพี่ชายหนูก็เลี้ยงควายใช่ไหม พี่ชายหนูก็เลี้ยงควายหนูก็จะไล่วัวไปกับฝูงควายบังเอิญวัวมันก็ไม่ค่อยจะไปกับควายแล้วจะไม่ค่อยถูกกัน ที่ไล่มันไปเพราะว่า อยากจะกินตาลเพราะว่าพวกผู้ชาย เขาขึ้นตาลให้กินเขาขึ้นตาลแล้วก็ได้กินกับเขาหนูก็ไปกับเขาไล่ไปก็ไปกินกับเขานี่แหละ นั่นแหละไปกับไอ้จอยมัน
ตาล ตาลต้นสูงๆใหญ่ๆนั่นเหรอ
ถูกต้องค่ะตาล
อ๋อ แถวบ้านมีเหมือนกันแต่ว่ามันมีน้อยเวลานั่นก็ไม่เคย เวลาถ้าร่วงลงมาจากพื้นก็
ไปทำขนมไง
ไม่รู้จักทำขนมกิน
ขนมตาลไง
อืม
ขนมตาล ทุ่งกุลานะคะทุ่งกุลานะคะ สาวทุ่งกุลาร้องไห้คนงามเห็นไหมสวยไหมหนูอะ
เดี๋ยวถ้ามีเงินจะไปเที่ยวทุ่งกุลา อยากไปมากอยากไปเห็น
เห็นไหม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 ดูนี่ดูดิสวยไหมสวยไม่สวยดูเอา สวยไม่สวยสวยเหาะ
อืม
สวยเหาะค่ะสวยเหาะพี่น้อง นั่นแหละกันบ้านเฮาก็จะมีบักตาลเนาะบ้านข่อยแต่ก่อนนั่น สมัยอยู่บ้านน่ะบักตาล ซุมื้อมีบ่จักบ่นี่บ่มีดอกมั้งมีแต่บ่ค่อยหลายแต่สมัยก่อนน่ะหลาย พากันไปเลี้ยงงัวกับไอ้จอยมัน ไปลัดงัวบ่แม่นไปเลี้ยงดอกสมัยก่อนน่ะ คันนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วก็ปล่อยงัวลงทงก็ไปลัดเอาไปลัดเอาก็ รู้เรื่องปะเนี่ยคนไทย ไปดักเอาวัวน่ะเวลาเราปล่อยวัวไปนะ
เข้าใจเข้าใจอยู่
แล้วก็ไป ลัดเอาวัวที่เวลามันจะไปกินข้าวมันไปกินหญ้าแล้วมันก็กลับมาใช่ไหม
จ้ะ
พอมันกลับมาตอนเย็นมันจะกลับมาเองมันนะ มันจะกลับมาเอง
โอ้
มันจะกลับมาเองมันนะเราก็จะ
เก่งเนาะ
ไปดักรอตามที่ไหนที่มันเลยมันเคยมาน่ะนะนั่นน่ะนั่นแหละ
เพราะทำไมเก่งจังเลย
ก็วัวน่ะมันเก่งรู้ภาษามันต้องกลับบ้าน
แถวบ้านมีนานะแต่ว่า นี่ไม่เคยทำนามันมีเหมือนกันนาแต่ว่า แต่ที่บ้านเกิดจริงๆอะมันอยู่ตามเขามันอยู่เขาบรรทัดคือ มันเป็นเขาสุดท้าย
เขาบรรทัดเหรอ
ระหว่างเขาบรรทัด
กับเขมร
ระหว่างไทยกับกัมพูชา
นี่แน่
<laughs> สุดแดนสุดแดนสุดเขตแดนประเทศไทย
เงือบต้องอ้อ
พูดไม่เป็น
เดี๋ยวก็จะบอกเงือบต้องอ้อ
เออเออรู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียวงับทั้ง
เดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้ๆกันก็เงือบต้องอ้ออีกเลยยุ่งเลยนะงานเนี้ย เดี๋ยวก็จะยุ่งเลยนะงานเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
มีแต่เขา
ทุกคนอยู่ดีมีสุขนะคะไม่มีใครเป็นไรนะคะ
นาก็มีค่ะนาก็มีแต่ว่าไม่เคยทำนาเขาสักทีเมื่อก่อนสมัยเป็นเด็ก พ่อก็ชวนทำไร่ พาทำไร่อยู่ โอ้ยลำบากทำไร่
เอาลำบากเหรอ
หญ้าโอ้โหมีแต่เถาวัลย์มีแต่หญ้ามีแต่ต้นไม้ใหญ่
แบบนั้นน่ะเนาะ
อะไรไม่รู้
แล้ว โอ้เนาะ ไอเราก็พูดถึงทุเรียน แล้วจะได้กินนะคะ
ลามไปทำหญ้า
ลามไปถึงย่าละลามไปถึงตาล
อืม คุยยาว
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่วันนี้เรามา
แต่ไม่รู้ทุเรียนอันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรไม่รู้เขาบอกปะ
เขาบอกแต่เราก็บอกไม่ได้
เนาะ พันธุ์ทุเรียนอะนะ
<laughs> พันทางใต้ค่ะพันทางใต้นี่ทุเรียนทางใต้
อ๋อทุเรียนใต้
อันนี้ทุเรียนทางใต้จ้ะ
กินอร่อยเหมือนกันหวานมันมันหวานมันดี
อันนี้
เนื้อเยอะเม็ดนิดเดียว
ทุเรียนมาจากทางใต้ ก็เลยจะมาบอกพี่น้องว่าเมื่อนี้ได้กินทุเรียนจ้า เพราะว่าคุณพี่สาวิตรีเป็นส่งมาให้นะคะ คุณส่งมาให้ เป็นทุเรียน ปีที่แล้วปะ ไม่ใช่น่ะ
ไม่รู้ปีนี้แหละ
ตอนก็ส่งมามัน ตอนก็ส่งมามันก็ยังนิ่มๆอยู่เนาะ
ทุเรียนปีนี้นั่นแหละ
ทำไมมันสุกก่อนเพื่อนล่ะ
ทุเรียน เขาทำหรือเปล่าทุเรียนสามฤดูมั้ง
มีด้วยเหรอ
<laughs> มันก็มีนะบางที่เขาก็ทำ
อ๋อเหรอ
คนมีเงินเขาก็ทำได้เนาะ แต่ทางบ้านโดยมากเขาจะไม่ใช้สารเขาไม่ใช้สารกันอ่ะ
ใช้ทุเรียนธรรมชาติใช่ไหม
เขาจะทุเรียน ธรรมชาติก็ใส่ปุ๋ยนิดหน่อย
อ๋อ
จะไม่เร่งไม่อะไรไงตามถ้าไม่เร่งเราก็นานกว่าจะได้ขายจะได้กิน
อันนี้ ตอนที่เขาส่งมาก็เป็นทุเรียนนิ่มๆอยู่นะ
อืม
แสดงว่ามันสุกก่อนเพื่อนเลยเหรอ เออเนาะ แปลกดีทุเรียน สุกไม่เท่ากัน สงสัยจะเป็นทุเรียนสามฤดูนะคะ ทุเรียนสามฤดู
ต้องถามคนใต้
ทุเรียนสามฤดู
คนจันทร์ไม่รู้
คนจันทร์ไม่รู้ถามคนร้อยเอ็ดนะคะ
คนจันทร์มีฤดูเดียว
ถามคนร้อยเอ็ดนะคะ
ฤดูหน้าร้อน
ถามคนร้อยเอ็ด ถามคนทุ่งกุลารู้ดีจ้ะ ตาลค่ะตาลหน้านี้ ลงทุ่งนาก็จะเห็นตาลนะคะหน้านี้ได้กินตาลค่ะ แต่หน้าอื่นไม่รู้ค่ะ
ชอบมากเลย ชอบกินขนมตาลแต่ว่าทำขนมตาลไม่เป็น
ตาล ตาลช่วงนี้ เขาก็ สมัยก่อนบ้านนาอานะเขาจะมีต้นตาล หนึ่งต้นตรงนาเขาแล้วก็
อืม
ลูกดกมากนะลูกดกมากๆปาติเธอ
ลูกคล้ายๆกับลูกมะพร้าวใช่ไหม
จะไม่รู้ต้นไม่รู้ตาลเลยเหรอ
ลูกมันเป็นยังไงอะเหมือนมะพร้าวไม่ใช่เหรอ
ยูไม่รู้จักยูรู้ไหมยูไม่รู้จักลูกตาลเหรอ
มันคลับคล้ายคลับคาเนาะ
ก็ลูกดำๆ
ก็ลูกดำๆแล้วมันใหญ่เท่ามะพร้าวปะ
โนถ้าลูกใหญ่เท่ามะพร้าวก็ตกตายหาพอดี
เอา
ไม่เป็น ไม่ คือ ไม่ใหญ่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 ประมาณนี้
อ๋อ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วข้างในมันจะเป็นเม็ดเหมือนจาวเหมือนมะพร้าวใช่ปะ
ข้างในก็จะมีเป็น
อืม
สองเป็นคล้ายๆทุเรียนนะแต่เป็นจุ่มๆๆๆนะ
รู้แต่มะพร้าวอ๋อมันเป็นช่องๆก้อนๆอะไร
ใช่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 
อ๋อ
ใช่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  นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเว้าโน้หัวมวนกันเนาะเว้าเรื่อง อันภาคกลางเอ้ย ภาคตะวันออก กับภาคอีสานนะคะมาเว้ามื้อนี้มาเว้าเรื่องภาคตะวันออกกับภาคอีสานมาปลูกหยังแหน่ อันทางบ้านเอื้อยพุ่นก็มันก็ปลูกบักทุเรียน ทางบ้านนั่นอีสานเฮาก็ปลูก บักตาล นะคะปลูกบักตาลจ้าบ้านเฮาก็ปลูกบักตาลบ้านเพิ่นก็ปลูกบักทุเรียน เพิ่นก็บ่ค่อยมีบักตาลคือจังบ้านเฮาเนาะมันบ่มีเลยแหละทางบ้านเขาน่ะ เขาบรรทัดนะพี่น้องเขาบรรทัดจ้า กับบ้านเฮาก็ เขาคือกันค่ะเขาโพดน้อยกับธงกุลาค่ะ อีน้องเป็นคนทุ่งกุลานะคะ สวยไหมคะดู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  พ่อแม่พี่น้อง
คนแถวร้อยเอ็ดสวยๆค่ะ
ดูสิสวยไหมเนี่ย
สวย
จังไหนกะต้องขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อมาเว้าโน้หัวมวนกันมื้อนี้เนาะมาบอกว่าได้กินบักทุเรียนก่อนหมู่เลยนะ คือบ่ถูกลอตเตอรี่ก่อนหมู่ว่าคือได้กินทุเรียนก่อนหมู่ น่าสิถูกลอตเตอรี่ก่อนหมู่นะพี่น้องเนาะ
อืม
สิดีใจแฮง จังไดก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่กดติดตามกด Subscribe ให้นำเนาะ ก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเอ้ยสงสารกันนะเนาะอย่าลืมกดให้ในเด้อ มื้อนี้ก็สิไปนอนแล้วดึกแล้วจ้า สิเอื้อยก็สิไปนอนก็สิไปนอนแล้วเพราะว่ามื้ออื่นเช้าต้องไปเฮ็ดงานต่อเนาะ จังไดก็ขอ แค่นี้นะเนาะ มื้ออื่นค่อยพ้อกันใหม่นะคะ Good night นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากกด